สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะครับ ที่เราจะกลั่นข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาให้ฟังกันง่าย ๆ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องการเลือกมะนาวเอ่อทำยังไงให้ได้น้ำเยอะ ๆ นะครับ อันนี้เราไปรวบรวมข้อมูลมานะ จากหลายที่เลย ทั้งแบบคำแนะนำจากคนทำครัวจริง ๆ แม่ค้า หรือแม้แต่ข้อมูลเชิงเกษตรนิดหน่อย กลั่นออกมาเป็นสัญญาณที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้มากที่สุดแล้วล่ะครับ เพื่อแก้ปัญหาคาใจที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ คือแบบซื้อมะนาวมาลูกเบ้อเริ่ม แต่พอบีบอ่ะน้ำนิดเดียว มาดูกันครับว่าเคล็ดลับที่คัดมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะคุยกัน สัญญาณแรกเลยนะ ที่ข้อมูลชี้ว่าสำคัญมาก อ่า คือเรื่องผิวบางครับ เขาแนะนำให้ลองจับดู มะนาวที่เปลือกบางๆเนี่ยเวลากดเบาๆนะ จะรู้สึกเลยว่ามันนิ่มกว่าเอ่อพวกเปลือกหนาๆ อันนั้นชัดเจนเลยเขาว่าพวกนี้แหละ น้ำจะเยอะกว่า
ใช่เลยค่ะ เรื่องเปลือกบางนี่เอ่อถือว่าตรงไปตรงมาทางกายภาพเลยนะคะ คือยิ่งเปลือกบางเนี่ยแบบว่าพื้นที่ข้างในผลสำหรับเนื้อกับน้ำมันก็ยิ่งเยอะขึ้นตามไปด้วย มันก็เลยมีแนวโน้มที่จะมีน้ำเยอะกว่าพวกเปลือกหนาๆ อันนี้ชัดเจนค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือผิวบาง เนื้อเยอะ น้ำเยอะ ว่างั้นเถอะ ทีนี้สัญญาณที่สองอันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ นะ เรื่องสีผิว ควรเลือกสีเขียวอมเหลืองหรือเหลืองนวลๆหน่อยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง สีเขียวอมเหลืองหรือเหลืองนวลเนี่ย มันบ่งบอกว่ามะนาวกำลังสุกพอดีค่ะ ซึ่งช่วงนี้แหละค่ะที่กระบวนการทางเคมีข้างในผล มันจะเปลี่ยนกรดกับแป้งบางส่วนให้เป็นน้ำ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย มันก็เลยทำให้มีน้ำเยอะขึ้น แล้วรสชาติก็จะกลมกล่อมกว่าด้วย ถ้าเราไปเลือกสีเขียวเข้มๆจัดๆเลยเนี่ย อืม ส่วนใหญ่มันจะยังดิบไปหน่อย รสก็จะเปรี้ยวโดดๆแล้วก็อาจจะฝาดนิดๆด้วย แล้วน้ำก็น้อยกว่าจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอเค งั้นเขียวอมเหลืองนะ ข้อ สาม นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เรื่องน้ำหนัก เขาบอกว่าให้ลองเทียบผลที่ขนาดมันดูใกล้ ๆ กันเนี่ยครับ
อือหือ
คนไหนที่มันเอ่อหนักมือกว่า แสดงว่ามีน้ำเยอะกว่า ไอ้พวกลูกใหญ่ ๆ แต่เบาโหงเนี่ย อาจจะเจอดี คือเปลือกหนาน้ำน้อย
อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อส่วนประกอบส่วนใหญ่ของผลไม้เนี่ยมันคือน้ำอยู่แล้ว ดังนั้นผลที่มันหนักกว่าเมื่อเทียบกับขนาดที่เท่า ๆกันเนี่ยย่อมเป็นตัวบ่งชี้โดยตรงเลยว่า มีน้ำสะสมอยู่ข้างในเยอะกว่าค่ะ
ฟังดู make sense มากครับ อันนี้ตรงไปตรงมาดี มาถึงข้อ สี่ ลักษณะผิวครับ ผิวแบบไหนถึงจะดีครับ ผิวเรียบหรือขรุขระ
ข้อมูลส่วนใหญ่ที่รวบรวมมานะคะ ชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะว่า ผิวที่ค่อนข้างเรียบๆแล้วก็อาจจะดูเป็นมันเงาเล็กน้อยเนี่ยมักจะดีกว่าผิวที่ดูขรุขระสากๆหรือด้านๆค่ะ เพราะว่าผิวที่เรียบเนียนเนี่ยมันมักจะสัมพันธ์กับเปลือกที่บางกว่าโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผิวเรียบ เปลือกบาง น้ำเยอะ สัมพันธ์กันไปหมดเลย สัญญาณที่ ห้า อันนี้ต้องใช้มือนิดนึง คือลองกดดู แต่เขาว่าต้องระวังนิดหน่อยใช่ไหมครับ กดแค่ไหนถึงจะพอดี
ค่ะไม่ใช่กดจนบุ๋ม ถ้ากดเบาๆ แล้วรู้สึกว่าผิวมันเอ่อนิ่มลงเล็กน้อย แบบยืดหยุ่นนิดๆ ไม่แข็งทื่อไปเลย แต่ก็ไม่ถึงกับบุ๋มยวบลงไปหรือเละนะคะ อันนั้นแหละค่ะ แสดงว่ามะนาวแก่กำลังดีเลย เนื้อข้างในมันจะเต่งแล้วก็มีน้ำเยอะ แต่ถ้ากดแล้วมันแข็งโป๊กเลย อันนั้นคือยังอ่อนค่ะ น้ำจะน้อย
โอเค กดเบาๆ พอนิ่มๆ นะครับ ไม่ใช่กดจนช้ำ สุดท้ายครับ สัญญาณที่ หก ดูที่ขั้วและก้นของผล อันนี้มีรายละเอียดเฉพาะพันธุ์ด้วยไหมครับ
มีส่วนค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ผลที่มีขั้วเล็กๆ แล้วก็ก้นมนๆ เนี่ย จะมีแนวโน้มเปลือกบางกว่าพวกขั้วใหญ่ๆ ก้นนูนๆ แหลมๆ หน่อย ซึ่งข้อมูลก็ระบุว่า อันนี้จะเห็นผลชัดเจนโดยเฉพาะกับมะนาวพันธุ์แป้นค่ะ ซึ่งพันธุ์แป้นเนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่คนไทยนิยมใช้กันมากอยู่แล้วเนาะ เพราะมันหอมและเปลือกก็บางเป็นทุนเดิม พวกขั้วเล็กก้นมนนี่แหละค่ะ ที่มักจะให้น้ำเยอะเป็นพิเศษเลยในกลุ่มมะนาวแป้นด้วยกัน
โอ้โห ครบถ้วนเลยนะครับ หก สัญญาณเนี่ย ฟังดูตอนแรกเหมือนเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่เคยได้ยินมาบ้าง แต่พอได้ฟังคำอธิบายเบื้องหลังแบบนี้แล้วเอ่อก็เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงใช้ได้ผลจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพรวมทั้งหมดดูนะคะ จะเห็นว่าลักษณะเหล่านี้ทั้งเปลือกบาง สีเขียวอมเหลือง ผิวเรียบ ผลหนัก กดแล้วนิ่มเล็กน้อยเนี่ย ล้วนแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงมะนาวที่มันแก่เต็มที่แล้ว สุกในระดับที่เหมาะสม ซึ่งก็คือช่วงที่มันมีปริมาณน้ำสะสมอยู่สูงสุดนั่นเองค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าต่อไปนี้ เวลาเราไปเลือกซื้อมะนาว แค่ลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ดู เปลือกบางๆ สีเขียวอมเหลืองหน่อยๆ ผลหนักกว่าลูกอื่นที่ขนาดพอๆกัน ผิวเรียบๆ กดดูแล้วนิ่มนิดๆ ก็น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราได้มะนาวที่บีบออกมาแล้วน้ำเยอะสะใจ คุ้มค่าแน่นอนครับ
จริงๆ เรื่องนี้ก็น่าสนใจชวนให้คิดต่อยอดไปอีกนะคะ คือจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการดู การสัมผัส การประเมินน้ำหนักเนาะ แต่ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่าแล้วกลิ่นล่ะคะ กลิ่นของมะนาวเนี่ย พอจะใช้เป็นตัวบ่งบอกปริมาณน้ำหรือว่าคุณภาพความสุกที่มันสัมพันธ์กับปริมาณน้ำได้มากน้อยแค่ไหน อืม อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าข้อมูลที่เรามีตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ลงลึกในประเด็นนี้เท่าไหร่ค่ะ หรืออีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดนะคะ คือเคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนจะอ้างอิงกับมะนาวแป้นเป็นหลักเลย แล้วถ้าเกิดเป็นมะนาวพันธุ์อื่นๆล่ะ ที่คนก็นิยมใช้เหมือนกันอย่างเช่นเอ่อมะนาวพิจิตรหรือพันธุ์พื้นบ้านอื่นๆ มันจะมีข้อสังเกตหรือว่าลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างออกไปในการเลือกให้ได้น้ำเยอะๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูค่ะ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ แต่สำหรับวันนี้ผมว่าแค่ หก สัญญาณที่เราเจาะลึกกันไปนี่ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆแล้วล่ะครับสำหรับการไปเลือกซื้อวัตถุดิบครั้งต่อไปนะ จะได้มั่นใจว่าได้มะนาวดีๆ น้ำเยอะๆ กลับมาทำอาหารอร่อยๆ กันครับ